มึงเสียงออกไหม
เล่นนะเกรงใจพี่ดาวหน่อยนะเล่นนะมีเสียงคุยกับพี่ดาวด้วย
เออเสียงมันออกไหม นั่น อู้ไม่เล่น <laughs> ดูพี่ดาว เตะเตะเตะเร็ว เตะเตะเร็วๆอ่ะ
บึ้ง
อืม
พี่ดาวครับปันเพิ่นมีหน้าคุณอ่ะคุณอ่ะ
<laughs> แม่จับได้เฉย จับเตะเร็ว
มีการอุ้มเอาอุ้มเอาอุ้มเอา
เตะเลย
อุ้มเอา อุ้มเอาอุ้มปากคาบเอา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  โอ้เฮ้ จันเจ้าคนโก พี่ดาวมองแล้วนะเจ้าเอ๋ย
ดูดาวมอง
เออ
<laughs> เล่นก็จะมาไม่มียิงเลย
หนูเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะ หนูเป็นทอมเหรอคะ
เอาไปเล่นดีๆ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้
โอ้ย
ล้มล้มล้ม
โอ้ยแม่หัวเราะซื่อๆกับไรถึงเตะคน
โอ้โอ้เบิ้งว่ะ
อุ้ยตีนแตก
เหรอ เป็นยังไงเนี่ยเป็นยังไง เหรอ โอ้โอ้โอ้
นางสาวพัง
เล่นดีๆ
นางสาวพัง
โอ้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 
มาซองข้างในไหม
เดี๋ยว
นางสาวพังพังทุกอย่าง
เล่นดีๆเร็วๆโอ้โอ้โอ้เกือบไงหลัง โอ้งะ โอ้เสียงไหมเสียงมันออก เล่นดีๆ โอ้ดาวเครียด <laughs>
เป็นไงลูก
ดาวบอกเรื่องของดาวเบาๆหน่อย
พี่ดาวบอกหนวกหูจังเลย
<laughs> ไปแล้วอ้าว เสียงออกไหม มันมีเสียงไหม เสียงมันออกไหม ซนซน โอ้
โอ้โน
เล่นมาคุบเอาเลยเหรอ ใจเย็นๆแน่
พี่รัตดาวันแหละคนที่จ้างงานน้องดาวเมื่อวาน
ใจเย็นๆเจ้า <laughs> ดูดู เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยักกะลม ยักกะลม นั่นอู้ไม่เล่น <laughs> ดูดูพี่ดาว
โอ้ย
<laughs> แป้งตัวใสเลย <laughs>
เจ้าแม่เจ้าไม่กวด
โอ้โอ้เบิ่งเพิ่นเล่นเลย
อู้
โอ้
แม่
<laughs> เอือดดักหนาใส่เลยวะ <laughs> เอ้ยเอ้ย ค่อยๆเนี่ยโอ้ อืม โอ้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  อ่ะงง หัวติดได้เจ้า อุ้ย
ไม่เหลือความเป็นหญิงเลย
<laughs> โอ้โอ้
นางเป็นช้างพังจริงนะ ใช่พัง
มึงเสียงออกไหม
เล่นนะเกรงใจพี่ดาวหน่อยนะเล่นนะ
<laughs>
พี่ดาวด้วย
เออเสียงมันออกไหม อุ้ยน่ารักแท้นั่งไหม ไอ้เขียดเขียดเขียดเอ้ยอาย โอ้ยอายอาย อายมันอาย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มันเล่นวิ่งอย่างเดียวไม่มีเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยงง
ดูอาการของพี่ดาวก่อนนะจ๊ะเด็กหญิงจันเจ้า
ดูหูพึ่งเลย
ดูอาการของพี่ดาวด้วยนะจันเจ้าดูก่อน โอ้ชนโอ้ชนชนชน ชนชนชน
หางสี่แล้ววะ ดูพี่ดาว
พี่ดาวดูพี่ดาว
ดูพี่ดาว ดูพี่ดาว อุ้ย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  ขี้ดื้อ